ดอนมดแดงวิทยาคม สมเป็นสถานศึกษาน่าภูมิใจ กู้อุบล อันยิ่งใหญ่ พวกเราภูมิใจ ดอนมดแดง ดอนมดแดงวิทยาคม สมเป็นสถานชีวิตศิษย์ของครู พวกเราเรียนร่วมรวมหมู่ หาความรู้ชูเกียรติตน เราร่วมรักรวมสามัคคี สร้างความดี มีเหตุผล ระเบียบวินัยมันกมล
ปัญญานารานัง
ปัญญานารานังรัตนัง
รัตนังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึก
ปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬาวรรณรัตโนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสรัญยูชัยรัตน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนดอนมะแดงวิทยาคมครับ โรงเรียนดอนมะแดงวิทยาคม ตั้งอยู่บนพื้นที่สาธารณประโยชน์จำนวน 56 ไร่ บนพื้นที่บ้านใหม่แสนสุข หมู่ที่ 12 บนถนนคำไฮใหญ่ท่าศิลา
ตัดไหม ตัดมันมา
สำหรับสถานที่สำคัญในโรงเรียนได้แก่ พระพุทธศากยมุนีศรีดอนมดแดง อนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
วิทยาคมเปิดทำการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2535 เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาที่เปิดสอนตามแบบสหศึกษา และเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียน 60 พรรษาวิทยาคม อุบลราชธานีค่ะ
ระยะแรกได้ขอใช้สถานที่และอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านเหล่าแดง สังกัดสำนักงานประถมศึกษา กิ่งอำเภอดอนมะแดง เพื่อเปิดทำการสอนนักเรียนชั้นม.1 จำนวน 65 คน ในขณะนั้นนายวิโรจน์ดวงมาลา ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน 60 พรรษาวิทยาคม อุบลราชธานี เป็นผู้ประสานงานสาขาและก่อตั้งโรงเรียนครับ
สำหรับโรงเรียนดอนมะแดงวิทยาคมนะคะ ได้เปิดทำการสอนในโรงเรียนเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2536 ค่ะ สำหรับอายุของโรงเรียนในปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ก็ 19 ย่าง 20 ปีแล้วค่ะ ปัจจุบันผู้อำนวยการคือ นางสาวเอื้อมพรสายเสมา สอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีเขตพื้นที่บริการ 4 ตำบลนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ ตำบลดอนมดแดง ตำบลคำไฮใหญ่ ตำบลเหล่าแดง และตำบลท่าเมืองค่ะ
โรงเรียนประถมศึกษาในเขตพื้นที่บริการจำนวน 18 โรงเรียนครับ ในปีการศึกษา 2555 มีนักเรียนทั้งสิ้น 590 คน โดยแยกเป็นชาย 267 คน หญิง 333 คน ครู 32 คน มีนายถาวรศรีพิมพ์ เป็นรองผู้อำนวยการชำนาญการ
สำหรับอาคารเรียนนะคะ มีจำนวนทั้งหมด 4 หลัง โรงฝึกงานจำนวน 1 หลัง บ้านพักครูจำนวน 2 หลัง หอประชุมจำนวน 1 หลัง และสนามกีฬาอเนกประสงค์ 2 สนามค่ะ
สภาพชุมชนโดยรวม สภาพชุมชนมีลักษณะเป็นสังคมชนบท อาชีพหลักของชุมชนคือ เกษตรกรรมทำนา นับถือศาสนาพุทธถึง99%ประเพณีท้องถิ่นที่เป็นที่รู้จักโดยทั่วไปคือ แห่เทียนเข้าพรรษา ส่วนใหญ่ประชากรจบการศึกษาระดับประถมศึกษา รายได้เฉลี่ยครอบครัวละ 20,000 บาทต่อปี
สำหรับแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนนะคะ ห้องสมุดมีขนาด 112 ตารางเมตรค่ะ จำนวนหนังสือในห้องสมุดทั้งหมด 5,000 เล่มนะคะ การสืบค้นหนังสือและการยืมคืน ใช้ระบบทศนิยมดิวอี้ ซึ่งตัวย่อก็จะเป็น DC หรือ DDC นะคะ ห้องสืบค้นทางอินเทอร์เน็ต มีเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 40 เครื่องให้บริการนะคะ
โรงเรียนจัดให้มีกิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด เพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โครงการส่งเสริมออกกำลังกาย โรงเรียนจัดสนามและอุปกรณ์กีฬาไว้ให้นักเรียนได้เล่นกีฬาในยามว่าง เช่น สนามเปตอง ตะกร้อ ฟุตบอล
ทางโรงเรียนได้ร่วมกับอำเภอดอนมดแดงร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษาเฉลิมพระเกียรติ ในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี โดยโรงเรียนจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะ การแกะเทียน การติดพิณต้นเทียน การทำเทียนพรรษา นำนักเรียนไปเรียนรู้ที่วัดศรีประดู่ และนำความรู้ที่ได้มาปฏิบัติที่โรงเรียนค่ะ
โรงเรียนเป็นโรงเรียนดีเด่นในด้านคุณธรรมและจริยธรรมชั้นนำของจังหวัด
โรงเรียนเป็นโรงเรียนในฝันเมื่อปีพุทธศักราช 2547 วิสัยทัศน์เลย
เอาบ่ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สร้างเสริมโรงเรียนให้เข้มแข็ง นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม นำสู่มาตรฐานคุณภาพ รักความเป็นไทย มีทักษะการครองชีวิตที่ดี ตามวิถีพอเพียง
สำหรับพันธกิจของโรงเรียนนะคะ สร้างโรงเรียนชั้นดี ให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตนเองตลอดชีวิต คิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ มีความสามารถด้านเทคโนโลยี มีคุณธรรม รักวัฒนธรรมไทย และมั่นใจในตนเองค่ะ
เข้าเหล่าอีก
ดอนมดแดงวิทยาคม สมเป็นสถานศึกษาน่าภูมิใจ คู่อุบล อันยิ่งใหญ่ พวกเราภูมิใจ ดอนมดแดง ดอนมดแดงวิทยาคม สมเป็นสถานชีวิตศิษย์ของครู พวกเราเรียนร่วมรวมหมู่ หาความรู้ชูเกียรติตน เราร่วมรักร่วมสามัคคี สร้างความดี มีเหตุผล ระเบียบวินัยมันกมล กล้าหาญอดทน ในการกีฬา ดอนมดแดงวิทยาคม สมเป็นสถานที่เรารักหนักหนา กตัญญู รู้คุณค่าเพราะให้วิชาเป็นสีสง่าตัว เราร่วมรักร่วมสามัคคี สร้างความดี มีเหตุผล ระเบียบวินัยมันกมล กล้าหาญอดทนในการกีฬา ดอนมดแดงวิทยาคม สมเป็นสถานที่เรารักหนักหนา กตัญญู รู้คุณค่า เพราะให้วิชาเป็นสีสง่าตัว